ภิกษุที่อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์บ้างตัวเองมีฌานมีญาณอย่างทราบอย่างรู้บ้าง พวกนั้นจะอยู่ดีกินดีมีคนเข้าไปทูลถวายเรื่องปัจจัยสี่อ้วนพีพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์ที่เป็นของแท้ผอมโซ เห็นไหมล่ะ แยกได้เลยพระในสมัยปัจจุบัน ต่างกันละพระก็ดีไหมล่ะ นั่นแหละเจ้าฟ้าเจ้าคุณผู้ที่บวชมาบวชใหม่ก็ตามบวชก่อนก็ตามมียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่มียศถาบรรดาศักดิ์พรรษามากพรรษาน้อยก็ตาม ถ้าไม่เอาพระวินัยไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีแต่จมก็จมนะลูกนะ มันก็จะเหมือนภิกษุ ที่อวดอุตริมนุษยธรรมที่เมืองแห้งแล้งเมืองเวสาลีแห้งแล้ง นั่นเรื่องของเรื่องมัน ไปดูพระพุทธเจ้าที่ ขนาดนี้พระโมคคัลลานี่ จะพลิกแผ่นดินเอาง่วนดินมาให้พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ฉันพระพุทธเจ้าก็อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยโมคคัลลา ให้อยู่ตามกรรมนั้นนั้น จะทำถนนไปบิณฑบาตอยู่ที่เมืองที่อยู่ไม่ไกล ประมาณหลายร้อยหลายพันโยชน์ จะ นิรมิตถนนเป็นทิพย์เดินไปสัก9 2 9ก็จะถึง เมียนไปบิณฑบาตอยู่อุตรกุรุทวีปก็จะไป แต่พระพุทธเจ้าห้าม ทรงห้ามอย่าเลยอย่าเลยโมคคัลลา นั่นแหละ ต้องเป็นตัวอย่างจริงๆนะลูกนะพุทธเจ้านี่เนี่ยอดทนอดกั้นและคณะสงฆ์ที่เป็นของแท้นี่อดทนอดกั้นเพื่อใครเพื่อพวกเรา แต่ว่าพวกเรานี้ไม่มีความอดทนอดทนกั้นเพื่อบิดา เพื่อศาสดาเลยไอ้พวกเราเป็นพระประเภทไหนเอามาพิจารณาดูนะ สิ่งที่ต้องการก็คือความลาภสักการะความสรรเสริญเดินดอกความสุขสบาย อยู่ดีกินดี ดูกุฏิวิหารติดแอร์อย่างดี พิจารณาดูสิ ดูอาหารเลิศรสทั้งนั้น มันแหวกแนวไปหมดนะแต่พูดให้ฟังตรงๆนะ พอหลวงพ่อพูดขึ้นผิดหมด เห็นไหมล่ะ แต่เราไม่โทษทานหรอกเพราะถือว่านี่คือพาลูกสร้างบารมีไง ด่าก็ด่าที่ยิ่งด่ามากๆยิ่งได้บารมีมาก ยิ่งประทุษร้ายหนักยิ่งบารมีเรามากมายกายกองเพิ่มพูนพอกพูนชั่งน้ำหนักมีแต่เพิ่มพูนพอกพูนด้วยการสร้างบารมี ในทางที่ดี นี่แหละ เมื่อมีพวกศัตรูมากบารมีก็สร้างได้มากสร้างได้ไวเหมือนหลวงปู่นี่ ก็เลยขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ไล่ออกจากวัดตั้งแต่เป็นพระขาว ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ไล่เราออกจากวัดในช่วงที่บรรพชาอุปสมบท ขอบคุณครูบาอาจารย์หมู่คณะที่ไล่เราลงจากภูเมง ถ้าแข่งมาก คิดว่าตัวเองเลือกตัวเองประเสริฐไปอยู่คนเดียวในป่าในเขาโน่น อย่ามาอยู่กับหมู่กับคณะคิดว่าจะเหาะเหินเดินฟ้าได้โน่นว่า ก็ได้หนีจากหมู่ให้อยู่ป่าอยู่ถ้ำอยู่เขาอยู่ภูรูปเดียว ระยะหลังมาเราก็เลยขอบบุญขอบคุณหมู่โอ้ มารไม่มีบารมีไม่เกิดมารมากบารมีก็มาก ดูพุทธเจ้าแต่ละภพแต่ละชาติ โอ้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ นั่นน่ะขณะที่พระมหาชนกดูที่ ลอยคออยู่ในโน่นอยู่ใน มหาสมุทรตั้ง7 วัน 7 คืน อยู่ในครรภ์พระมารดา เกิดศึกแย่งชิง ราชบัลลังก์หนีตะเลิดตะเลยอุ้มท้องไปผู้เป็นมารดา ดูที่ ระดับไหนล่ะ ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากไม่มีอะไรจะกิน ทั้งที่ อยู่เป็นราชินีอยู่อย่างผาสุกเย็นใจดูที่การสร้างบารมี แม้แต่ผู้เป็นมารดาผู้ จะให้กำเนิด ก็ยังต้องสร้างบารมีแบบนี้ เห็นไหมกว่าที่จะกลับคืนมามีความสุข ก็บั้นปลายสุดท้าย และมีความสุขไหมล่ะ มันก็ไม่มีความสุขที่แบบสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็มีสุขบ้างทุกข์บ้างลูกเข้าใจไหม นี่แหละคือการสร้างบารมี จะบอกว่าเอ๊ะแล้วก็ทำดีอยู่ทำไมจะมีคนด่าอ้าวนี่คือการสร้างบารมีไง อย่างนั้น ถ้าเราคิดว่า ปฏิบัติธรรมแล้วมีแต่ความสุข ก็แสดงว่าเราไม่ได้สร้างบารมี นำธรรมะของพระเจ้าออกเผยแผ่ ไม่มีคนด่า ไม่มีคนว่า ไม่มีคนหาเรื่องก็แสดงว่าเราไม่ได้สร้างบารมี ผู้พอเข้าใจไหม เนี่ย มารมากบารมีก็มากศัตรูมากบารมีก็มากเธอจะมีสติกำลังปัญญาข้ามได้หรือไม่ สละตายได้หรือไม่เมื่อเกิดแบบเมื่อเกิดศัตรูเกิดขึ้น เมื่อข้ามไม่ได้ต้องสละตายนั่นแหละคือขั้นปรมัตถ์ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็สร้างบารมีไม่ได้นะลูกนะต้องสละตายต้องสละตายพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์นี่ต้องเอาชีวิตแลกมาต่อภพต่อชาติต่อภพต่อชาติหรือใครจะค้านว่า ก่อนที่จะบรรลุมรรคผลพระนิพพานนั้นอยู่อย่างสบายอยู่อย่างสบายเหมือนที่ลูกเขาคอมเมนต์มาเมื่อวานนี้คิดผิดแล้วลูก ความคิดของลูกเป็นความคิดที่ตื้นๆความคิดที่ปลายเหตุไม่ได้ไปคิดที่ต้นเหตุลูกนะ แต่หลวงปู่นี่นู่นจากต้นเหตุนู่นน่ะ มันไปสุดท้ายมีความสุขเพียงเล็กๆน้อยๆศิลปินสละตายมาทุกรูปก่อภพก่อชาติมาไม่ใช่ธรรมดาต้องสร้างศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ยิ่งเอตคะผู้เลิศนี่ต้องสละตายต้องสละตายทุกรูป ขั้นปรมัตถ์ จึงจะสามารถเป็นเอตคะผู้เลิศได้ เจโตวิมุตติต้องสละตาย ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิศีลขั้นสละตาย สมาธิขั้นสละตาย เหมือนพระพาหิยะอย่างนั้น เห็นไหมล่ะ ปัญญาขั้นสละตาย อย่างใดอย่างหนึ่งต้องเกิด นั่นไม่ถึงว่า10อย่างนะที่เรียกว่าบารมี30ถ้า10อย่างคือของพุทธเจ้าทั้งหมด ทานบารมีศีลบารมีตรงนี้คือหมดเลยเนคขมะบารมีวิริยะบารมีนี่มีแต่สละตายนะปัญญาบารมีนี่สละตายหมดนะ นั่นน่ะ ขันติบารมีก็สละตายสัจจะบารมีก็สละตาย ระดับนั้นอธิฐานบารมีก็สละตาย คือถึงขั้นปรมัตถ์หมด เมตตาบารมีก็สละตาย นี่ อย่างนี้เบกขาบารมีก็ต้องสละตายทั้งหมดเลย จึงเรียกว่าบารมี30ทัศเต็มภูมิ ของเรานี่ก็ทำเพียงข้างกลางๆแต่ว่าอริยสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์อย่างนี้ผู้เลิศด้วยปัญญาอย่างนี้ต้องสละตายอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะแตกฉานปฏิสัมภิทาญาณแตกฉานทรงอภิญญา สมบูรณ์บริบูรณ์แห่งการเป็นพระเป็นสมณะ ซึ่งเป็นผู้ที่ประกาศพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่นเป็นอย่างนั้นนะ ที่พวกเราเนี่ยมันกระจอกงอกง่อย ใช่ไหมล่ะก็เหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็เป็นพระกระจอกงอกง่อย ปฏิบัติธรรมก็แค่นี้นะ ได้แค่นี้สุดโต่งแล้ว วันนี้เราเลยเล่าเรื่องพระอาจารย์เสถียรนั่นเนี่ย พอเราได้ยินได้ฟังตอนนั้นเราโอ้ใจมันฟูขึ้นมานะ โอ้ว่า สุดโต่งสุดโต่งเราไม่เคยที่จะบอกว่าเห็นครูบาอาจารย์พูดให้ฟังเห็นประวัติของท่านพระอาจารย์เสถียรเราลงปั๊บเลยนะ โอ้เราไม่ถึงขนาดนั้นนะ ถึงขั้นว่าสละตายเป็นโรคแค่นั้นเอง ถึงขั้นสละตาย เมื่อไม่มีอาหารในท้องนะ ถึงขั้นสละตายว่าเดินจงกรมสละตายนั่งสละตายแค่นั้นเองไม่ถึงจะแบบว่า เป็นมาลาเรียแล้วมัดใส่แพลอยตามน้ำไปตั้ง7 วัน 7 คืน และมัดไว้ในดงเสือดงช้างอยู่ในต้นไม้7 วัน 7 คืนไม่ต้องกินอะไรฉะนั้นเราก็ยังฉันอยู่ใช่ไหมฉันน้ำฉันอะไรอยู่ตลอดไม่อาพาธก็ฉันน้ำอยู่นั่นต่างกันเราพักกันดีไหมล่ะ ศีลสมาธิปัญญาถ้ายังไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็บรรลุธรรมไม่ได้นะลูกตรัสรู้ไม่ได้นะ อย่าไปคิดถึงว่าอดีตเราสร้างมาก่อนนะเอาปัจจุบันนี้ให้ดีเท่านั้น นี่แหละพระเรานี่มันยังอยู่ดีกินดีเกินไปอิสระเกินไป นั่นก็เลยทำลายผู้เป็นบิดาคือธรรมวินัย โอ้ยจะไปยึดมั่นถือมั่นทำไม สมัยก่อนที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพระวินัยหรอก สอนให้ภาวนาละกิเลสได้เลยใช่สมัยก่อนพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ก็ไม่ได้ค้าน มันก็สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าศีลท่านก็มีแล้วสมาธิท่านก็มีแล้วสอนปัญญาไปเลย ไอ้พวกเธอมีศีลไหมล่ะ มีสมาธิไหมล่ะ และเดี๋ยวนี้พระเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วซึ่งเป็นพระกายหยาบเหลือไว้แต่ธรรมวินัย อย่าลืมว่าเมื่อศีล ไม่มี การเป็นพระเป็นสมณะ ก็ไม่มี ศาสนาจะเสื่อมเพราะว่าพระ ไม่อยู่ในศีลธรรม เห็นไหมล่ะ นี่ กี่ประโยคล่ะ ทิศแต้มกี่ประโยคล่ะทิศอากี่ประโยคล่ะทิศดีกี่ประโยคล่ะ ทิศเลกี่ประโยคล่ะทิศต่างๆล่วงไปล่วงไปก็ไปเรียนทั้งนั้น สรุปหัวไหมล่ะพวกเราเนี่ย นั่นสิ่งไหนที่เลิศสิ่งไหนที่ประเสริฐ ที่สุด ในช่วงกึ่งพุทธกาลก็คือหลักธรรมวินัยถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่หมายถึงศีลของพระ ถ้าศีล227ตั้งอยู่ในใจของพระรูปไหน พระรูปนั้นก็เป็นพระเป็นสมณะสมบูรณ์บริบูรณ์ ถูกเห็นไหมล่ะทุกวันนี้ ยาก พอหลวงปู่พูดขึ้นถูกด่าด่ามาเลยจะได้สร้างบารมี สร้างบารมีอย่างสุดโต่งพาลูกสร้างบารมี ด่าที่จะว่าอะไรอ่ะ เรื่องของใครเรื่องของมันอยากด่าก็ด่าที่อยากฆ่าก็ฆ่าที่นี่คือการเป็นการสร้างบารมี ดูพระพุทธเจ้าที่ลูกแต่ละภพแต่ละชาติทุกข์ยากลำบากขนาดไหน โอ้ถูกเขาฆ่าถูกเขาทำลายถูกเขาหั่นเป็นชิ้นๆโน้นพิจารณาเอาที่ นั่นแหละเห็นไหมเห็นพระชาตินั้นไหมล่ะ ชาติอะไรนะลืมแล้ว ที่บอกว่านี่ เขานายพรานเนี่ย พรานนี่ก็ เอาไปได้สัตว์มามันยังไม่ตายไง จะเอาสัตว์นั้น เข้าไปฆ่าและไปขาย แล่เนื้อไปขาย สมัยนั้นพระพุทธเจ้าเป็นพราหมณ์หรือไหนก็ลืมแล้วหรือเป็นฤาษีนี่ลืมแล้ว ต้องถามจิตเสียขา พระพุทธเจ้านี่ในสมัยที่สร้างบารมีอยู่ก็เลย ให้เอากวางตัวนั้นไปชั่งน้ำหนักหรือไง เอาเนื้อตัวนั้นไปชั่งน้ำหนักมันได้น้ำหนักเท่าไหร่ นี่แหละ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ ให้มา เล่เนื้อ ของพระองค์นั่นแหละ ชั่งน้ำหนักเท่ากับเก้งกับกวางหรือกับเนื้อตัวนั้น ให้เสมอกัน ดูที่ ให้นั่งให้เขาเฉือนไปเลยเชือดไปเลย นี่ในพระสูตรไหนก็ลืมแล้วศึกษานานแล้วศึกษาไปน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงขั้นปรมัตถ์ ที่พวกเราคิดว่าปฏิบัติธรรมเราจะมีความสุขสมปรารถนา ก็ใช่ทุกคนต้องการเพราะมีกิเลส แต่มันเป็นไปได้ยากเด้อ นี่แหละ ความปรารถนาที่เป็นไป ได้ยากลำบาก เมื่อข้าพเจ้าปรารถนาให้ข้าพเจ้าจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าปรารถนาให้วงศาคณาญาติของข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าปรารถนาให้ข้าพเจ้ามีแต่ความ สุขอย่าได้มีความทุกข์ มันเป็นไปได้ยากเห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัส เห็นเราปรารถนาก็ไม่ได้ว่าอะไรทุกคนก็ต้องการความสุขแต่ ค้นหาความสุขไม่เจอหรอกลูกถ้าตราบใดที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ยกเว้นความสุขในปรมังทุกขังคือมหาปรินิพพาน นั่นเลยเป็นความสุขที่ตายตัวที่สุดหนึ่งไม่มีสองเลย นั่นถ้าถึงที่จุดนั้นโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดโต่งนะ เคารพพระพุทธเจ้า แต่คิดถึงแม่เอาคำภาวนาว่าแม่ได้ไหมครับโอ้ได้ลูก แม่ชื่ออะไรระลึกถึงแม่เลิศประเสริฐระลึกถึงพ่อเลิศประเสริฐที่สุด ภาวนาที่ลูกภาวนาไปเลย พอถึงที่ถึงทางของมันมันก็จะตัดสินปัญหาของมันเองแหละ เริ่มต้นเริ่มการเริ่มงานใหม่ๆก็เห็นไหมล่ะหลวงปู่จวนหรือหลวงปู่วัน ท่านคิดถึง ท่านมักผู้สาว ทำยังไงมันก็ไม่หายทำยังไงก็ไม่หาย ภาวนาอะไรมันก็ไม่ลงก็เลยภาวนา ชื่อผู้สาวซะเลย มันจะได้ลง คงจะว่า ก๊อบจ๋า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 พับเลยนะลองดูนะเฮ้ยหิวไอ้สมเด็จก็ได้นะเด็กก็ได้นะหรือใครจะก็ได้ก๊อบจ๋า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 โอ้ย ต้องไปถามทิศอาจ เวลาภาวนาก็คนรักนี่กับก๊อบจ๋าก๊อบจ๋านี่มันจะลงถึงระดับไหนฮะก็จะยังไปถามทิศอาจนะไม่งั้นก็ไปถามอะไรล่ะ ที่ไอ้วัดไอ้พุทธโสธรที่นั่นไอ้หลอกเจ้าว่าด้วยทิศดิดด้วยอะไรไปถามที่นั่นโอ้ย เวลาภาวนาอยู่ในห้อง2 ต่อ 2คงไม่ต้องไป คำบริกรรมอะไรนะใช่ไหมล่ะ ว่าเสียงของเธอแล้วก็เต้าของเธอคงจะเจ้าคัดเจ้าขาด้วยโอ้ยน่าสนนะลองดูไหมพวกนี้นะภาวนาดีๆ แรงนะ กำลังแรงๆของ สีกากอบอาจจะทำให้จิตรวมก็ได้นะลองดูไหมเสือหิวลองดูไหม <laughs> ก็จะยัง ได้โลกสาธุด้วยนี่ก็คือการระลึกถึงพ่อถึงแม่ก็เป็นบุญเป็นกุศล นี่เพียงแต่การเริ่มต้นก็สาธุลูก